สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับวันนี้ผมก็มีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆมาฝากเช่นเคยนะครับผม สำหรับสูตรนี้นะครับผมในงวดที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับผมที่ทำให้ผิดหวังนะครับ จากที่เคยเป็นพระเอกมาหลายงวดนะครับผมก็สะดุดนะครับผมไม่มานะครับ แต่ไงก็ ให้โอกาสมันหน่อยนะครับผมเผื่อว่างวดนี้มันอาจจะเข้านะครับมันอาจจะมา3ตัวเหมือนอย่างที่เคยก็เป็นได้นะครับผมมันก็ไม่แน่นอนนะครับการเสี่ยงโชคนะครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับไม่แน่นอนนะครับผม ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผม คราวนี้ไปดูรีวิวกันเลยนะครับผมสถิติที่ผ่านมานะครับที่บอกว่าเข้า33งวดนะครับเข้ายังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ใครที่เคยได้ดูแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ที่มีเป็นในตัวนะครับดูไปพร้อมกับผู้ที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับผมจะได้ไม่หลงไม่ลืมนะครับ สูตรนี้จะให้ตัวเด่นไป3ตัวนะครับคำนวณหาเลขบนนะครับผมเรียกชื่อสูตรว่า หมุนหน้าหมุนหลังบวกกันล็อกบนล่างนะครับ ฝั่งตัวเด่นจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับส่วนฝั่งหวยออกจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับผม อย่างวันที่16เดือน8พ.ศ. 2558ให้ตัวเด่นก็คือ437หวยออก363เข้า3นะครับผม งวดไหนเข้าผมจะขีดถูกไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับผม เลื่อนให้ดูนะครับผม สูตรนี้นะครับโดยส่วนมากจะมา2ตัวนะครับผม ตัวเด่นที่ผมให้นะครับสามารถนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมชื่นชอบสูตรนี้วิธีนี้ก็สูตรนี้ไปเป็นแนวทางนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับผมในช่องของผมนะครับช่อง Sitthichok O ยังมีหลายๆสูตรให้เลือกดูเอานะครับผม ผมจะโพสต์ให้ดูอยู่ทุกงวดนะครับผม ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมเพราะว่าหวยคือการเสี่ยงโชคมีอัตราเสี่ยงสูงนะครับผม ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการคำนวณสูตรนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆของผมได้นะครับผมโพสต์ไว้ดูอยู่นะครับผมการคำนวณสูตรนะครับผม อย่างว่าวันที่1เดือน2นะครับพ.ศ. 2560นะครับ ให้ตัวเด่นก็คือ762หวยออก672นะครับ เข้าตัวโต๊ดนะครับผม เข้าตัวโต๊ดนะครับมาทั้ง3ตัวเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาวันที่16เดือน2พ.ศ. 2560นะครับให้ตัวเด่นก็คือ530หวยออก116เป็นไงครับสะดุดนะครับไม่มานะครับผม คราวนี้มาดูตัวเด่นในวันที่1เดือน3กันบ้างนะครับผมเมื่อคำนวณออกมาแล้วได้ตัวเด่นดังนี้นะครับ3 0 5 3 0 5รู้สึกคุ้นๆไหมครับ รู้สึกคุ้นๆกันไหมครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าตัวเด่นที่คำนวณออกมานะครับ ได้ตัวเดียวกันเลยนะครับผมกับงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าสลับตำแหน่งกันเฉยๆนะครับผมเนี่ย สลับตำแหน่งกันนะครับ3 0 5นะครับ สลับตำแหน่งกันเฉยๆนะครับ คราวนี้เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าตัวเด่นที่ให้ในสูตรนี้นะครับจะกลับมาเป็นพระเอกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมใหม่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็ โปรดช่วยกดไว้ด้วยนะครับผมเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งผมมีสูตรหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆ3ตัวตรงๆมาฝากนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผมจะได้เสิร์ฟถึงมือท่านอย่างทันท่วงทีนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาดูมาชมคลิปวิดีโอของผมในวันนี้นะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยโชคดีโชคดีกันทั่วหน้า ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม